เอ็กซ์ หนึ่งจุดศูนย์
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับ ห่างหายไปหลายวัน เนื่องจากเรามีภารกิจ เยอะแยะมากมายนะครับก็เลยไม่มีโอกาสได้ขึ้นไลฟ์เลย วันนี้ก็เลย เอาเวลานะครับมาขึ้นไลฟ์ นะครับเป็นตะกร้าใหญ่สี่เหลี่ยมขนาดใหญ่เลยนะครับจัมโบ้เลย ใหญ่มากตอนนี้กำลังก่อร่างสร้างตัวแล้วครับกำลังขึ้น ขอบด้านในนะครับ แล้วก็เริ่ม ลวดลายด้านนอกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแต่ อันนี้เป็นขอบด้านในที่กำลังเริ่มใส่นะครับแล้วก็เริ่มดัดทรง เป็นตะกร้าสี่เหลี่ยมที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับไม่ได้ตั้งใจเพราะว่ามัน ไม่คิดว่าจะทำใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่พอดีได้ทำแล้วก็ใหญ่ นะครับใหญ่แล้วก็เลยต้อง <laughs> เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนขนาดเลยนะครับใหญ่ก็ใหญ่จัมโบ้ก็จัมโบ้นะ มันเนื่องด้วย การทำงานนะของผู้พิการทางสายตาแล้วก็อุปสรรคในการทำงานก็คือการวางกรอบ ของการทำงานว่า เราจะเอาในรูปแบบประมาณขนาดไหนใหญ่เล็กขนาดไหนนะครับแต่เผอิญว่า ด้วยการทำงานนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า มันก็กลายเป็น รูปแบบจัมโบ้นะครับที่พยายามปรับปรุงแล้วก็ เปลี่ยนแปลงเรื่องขนาดด้วยนะครับเนื่องจาก การทำงานของเรานี่บางทีมันก็เกิดขึ้นโดยไม่ได้เจตนาเนื่องจากเวลา ทำงานนะครับด้วย บุคลิกภาพของเรานะครับที่เป็นคนพิการอยู่แล้ว แล้วก็การกำหนดในการวางกรอบในการทำงานนะครับบางที มันก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้านะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติ นะครับของการทำงานนะครับเหมือนกับทำอะไรก็สักอย่างก็ช่างนะครับทำแล้วจะให้มันเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้นะครับมันก็อาจจะมีที่อย่างที่เราเห็นเห็นนะครับหลายๆอย่างที่เห็นมาเป็น อย่างเช่นสินค้าที่เขาคัดเกรดคัดอะไรอย่างนี้นะครับก็เนื่องจากมันหลุดหลุดแบบนะครับหลุดแบบหลุดกรอบที่กำหนดไว้ นะครับก็เลยกลายเป็นสินค้าตกเกรดแล้วก็เอามาขายในอีกราคาหนึ่งนะครับ การทำงาน งานจักสานงานหัตถกรรมก็เหมือนกันนะครับ
ไลน์วีโอโอเอ็น
บางที เราทำทำไปนะครับ กำหนดรูปแบบเอาไว้นะครับว่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่เผอิญว่า พอเวลามันออกมานะครับมันก็อาจจะมีบางตัวที่อาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้านะครับอันนี้ก็ เล่าให้ฟังถึงการทำงานนะครับว่าเออ เอ่อ บางอย่างนี่มันอาจจะ หนึ่งร้อยตัวอาจจะมีหลุด สักตัวหรือสองตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับ เป็นเสื้อผ้าเป็นงานอะไรก็ตามนะครับ ที่ทำแล้วนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อมันหลุดเนี่ยเราก็จะต้องมีวิธีแก้ไข ให้มันยังอยู่ในรูปทรงเดิม แล้วก็คงความสวยงามคงเอกลักษณ์เดิมเอาไว้นะครับ ให้มันยังใช้ประโยชน์ได้ใช้งานได้แล้วก็ออกงานได้นะครับ อันนี้ก็เลยนำมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆได้ฟังถึงการทำงานของผู้พิการทางสายตาประสิทธิ์ชมพูนุชนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆมากๆเลยนะครับ ที่คอยติดตามตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ท่านนะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ ทุกๆการดูไลค์นะครับ เออ ทุกๆการดูคลิปให้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ถึงแม้เราจะเป็นช่องเล็กๆนะครับ แต่ว่า เราก็ตั้งใจทำ แล้วก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดนะครับ เนื่องจากช่องของเราเป็นช่องที่ลงคลิปแบบสดๆ ลงคลิปแบบ ไม่ได้ตัดต่อ แล้วก็ไม่ได้แต่งภาพอะไรเลยนะครับ เป็นการลงคลิปนะครับ ของผู้พิการทางสายตานะครับ ที่ส่วนมากแล้วผมก็จะลงเอง นะครับ ยกเว้นว่าเป็นงานที่ ที่อยู่นอกพื้นที่ แล้วก็ จะต้องมีการไลฟ์หรือว่าทำคลิปแบบ ดูหน้างานแล้วก็ หลายๆมุมนะครับ ผมก็เลยจะต้องให้ ผู้ดูแลเขาทำนะครับให้ แต่ถ้าเป็นคลิปที่ การทำงานประจำหรือว่าเป็นคลิปที่เราพอทำเองได้เราก็จะทำเองหมดนะครับ โดยเฉพาะ คลิปที่มีให้เห็น อยู่ร้อยกว่าคลิปนะครับ ส่วนมากแล้วก็จะเป็น ของผมที่ทำเองทั้งหมดนะครับ อืม ก็จะมีบ้างที่ผู้ดูแลเขาเข้ามาช่วยแต่ก็ไม่มากนะครับ เพราะว่าเราตั้งใจทำนะครับ เป็นงานที่ เราอยากทำแล้วก็อยากสร้างช่องอยากเปิดช่องนะครับ แล้วก็อยากนำเสนอถึงงานที่เราได้ทำนะครับ ก็บอกเพื่อนๆพี่ๆเอาไว้นะครับ ว่าใครสนใจเนาะ เอออยากช่วยสนับสนุนนะครับ วิธีการนะครับไม่ได้ยากอะไรเลย ช่วยเข้ามาดูคลิปให้ แล้วก็กด ไลค์กดแชร์ให้นะครับ เป็นการสนับสนุน นะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ เนื่องจากช่องของผมยังเป็นช่องเล็กๆอยู่นะครับ แล้วก็ ยังอยากจะให้ช่องเนี่ย ขยายได้มากขึ้น แล้วก็เปิดกว้างได้มากขึ้น ให้คน นะครับที่ติดตามเข้ามาดูเข้ามาชมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นการทำงานของผู้พิการทางสายตาจริงๆ นะครับ เพื่อนๆพี่ๆใครไม่เชื่อโทรมาสอบถามดูได้เลยนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด สามารถโทรสอบถามกันได้ นะครับ ว่าเอ๊ะผู้พิการเขาทำจริงไหมทำด้วยตัวเองจริงหรือเปล่า หรือจะตามมาดูที่บ้านก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นงานที่เราทำจริงๆนะครับ ไม่ได้สร้างคอนเทนต์ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เป็นงานที่ผู้พิการทางสายตาอยากนำเสนอว่าเรายังทำงานได้อยู่ ยังสามารถ สร้างรายได้ยังสามารถที่จะทำประโยชน์ ให้กับสังคมให้กับครอบครัวนะได้อยู่แล้วก็เราก็ไม่เคยหยุดนิ่งกับการทำงานยังคงพยายามทำงานแล้วก็พัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆจนกว่า จะไม่สามารถทำได้นะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับคลิปนี้ผมเอาสั้นๆให้ได้ดู แล้วก็ให้ได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับอย่าลืมขอคนละหนึ่งแชร์ กับการเป็นกำลังใจให้ประสิทธิ์ชมพูนุชนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณมากๆแล้วก็สวัสดีครับ
กลับ